หนิงปณิตาธรรมวัฒนะได้ออกมายอมรับว่ามีปัญหากับสามีจินจรินธรรมวัฒนะจริง และยังคงใช้สถานะสามีภรรยากันอยู่ อีกทั้งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการแก้ปัญหา ล่าสุดจินสามีหนิงก็ได้ออกมาโพสต์ภาพรถยนต์ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า สิบหก ปีนานๆจะพามาล้างตัวสักที รักนะตัวเอง โดยพบว่ารูปโปรไฟล์อินสตาแกรมของจินนั้นชัดเจนมากๆ เป็นรูปจินกับหนิงขณะอุ้มน้องนิรินลูกสาวแรกคลอด ทั้งนี้ยังโพสต์รูปลงสตอรี่เป็นภาพกับลูกสาวน่ารักมากๆ ทางด้านแนนน้องสาวของหนิงก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ารักเมียให้มันเยอะๆนะคะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับอย่างมากมาย